มาแล้วค่ะมาแล้วค่ะท่านผู้ชม เราจะชวนทุกท่านไปชมบ้านของศิลปินนักร้องสายร็อกแนวหน้าของเมืองไทยในยุค เก้าสิบ อย่างคุณสุกัญญามิเกล ด้วยน้ำเสียงและบุคลิกที่เป็นเอกลักษณ์โดดเด่นไม่เหมือนใคร ในตอนนั้นเธอก็เป็นศิลปินที่ได้รับความนิยมเป็นอย่างมากเลยทีเดียว ในด้านผลงานที่เป็นที่ยอมรับจนเธอได้รับรางวัลศิลปินหญิงร็อกยอดเยี่ยมเมื่อปีพ.ศ. สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า ในเรื่องชีวิตส่วนตัวนั้น เธอได้หย่าขาดกับอดีตสามีคุณแจ็คพรชัย ทั้งคู่มีลูกด้วยกันสองคน คือน้องเลอเบียและน้องทาเนีย ซึ่งน้องทาเนียนั้นก็ได้อยู่กับคุณแม่อย่างคุณสุกัญญา การที่คนเราจะมีบ้านเป็นของตัวเองสักหลัง นับว่าไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย สำหรับคุณแม่เลี้ยงเดี่ยวสายสตรองอย่างเธอนั้น ก็ได้กัดฟันสู้ ได้ซื้อบ้านเดี่ยวสองชั้นมือสอง สำหรับอาศัยอยู่กับลูก ดูจากภายนอกแล้ว สภาพบ้านอาจจะดูเก่าสักหน่อย แต่ว่าโครงสร้างภายในบ้านนั้น ก็ยังคงแข็งแรงพอใช้ได้อยู่ เป็นบ้านเดี่ยวสองชั้นสีขาว หลังคาสีแดง พร้อมทั้งพื้นที่สนามหญ้ารอบบ้าน ส่วนโรงรถปูด้วยกระเบื้อง ถึงแม้ว่าจะเป็นบ้านเก่ามือสอง แต่ก็ซื้อต่อมาจากคนอื่น แบบที่ไม่ต้องเป็นหนี้เป็นสินธนาคาร และเธอยังได้จัดการซ่อมแซมบ้านด้วยตัวเอง ตกแต่งไปทีละเล็กทีละน้อย ด้วยสไตล์ของตัวเอง เพราะความตั้งใจของเธอนั้น คือการรีโนเวทบ้านเก่าๆ สภาพที่ดูทรุดโทรม ให้กลายเป็นบ้านหลังใหม่ แบบที่เธอต้องการบริเวณห้องนั่งเล่น มีผ้าม่านสวยหวานที่เย็บกับมือ พร้อมกับโซฟาขนาดใหญ่ ให้ลูกได้นั่งเล่นนอนเล่นอย่างสบาย ทั้งมีการเจาะผนังทำชั้นลอยเอง ในส่วนโต๊ะทำงานของลูกก็ได้ถักผ้าโครเชต์ปูโต๊ะด้วย ได้ออกแบบ ดี ไอ วาย กับมือเกือบทุกมุมในบ้าน ส่วนห้องครัวก็ได้ลงกระเบื้องเอง ทั้งยาแนวกระเบื้องเองด้วย โดยเลือกโต๊ะกลมเป็นแบบวินเทจสำหรับเป็นโต๊ะรับประทานอาหาร และพร้อมกับเพิ่มเติมด้วยชั้นวางของ สำหรับห้องน้ำชั้นล่างตกแต่งเป็นโทนสีชมพูอ่อน ไม่ว่าจะเป็นการก่อขอบผนังก็ทำเองอีกด้วย ซึ่งการที่จะตกแต่งบ้านให้สวยดูดีนั้น อาจไม่ต้องใช้ของแพงๆ หรือหรูหรา เอาตามที่เราชอบและความสบายใจของเราก็เพียงพอแล้ว เพราะในที่สุดคนที่ใช้งานเป็นหลักก็คือตัวเจ้าของบ้านเอง ถ้าหากบางอย่างที่เราพอทำเองได้ ก็ถือว่าเป็นการประหยัดเงินในกระเป๋าและน่าภูมิใจอีกด้วย ในครั้งต่อไป เราจะพาไปชมบ้านของคนดังท่านใดบ้าง ท่านผู้ชมสามารถกด subscribe หรือกดติดตาม เพื่อที่จะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆของเราค่ะ